ดาวอังคาร ดาวเคราะห์ที่ใกล้เรามากๆ และมีอะไรที่คล้ายโลกหลายอย่าง และตอนนี้จากหลักฐานหลายอย่างที่เราค้นพบนะครับ เราก็ค่อนข้างมั่นใจมากๆแล้วว่า ในอดีตเมื่อราวๆ สี่พัน ล้านปีที่แล้ว ดาวอังคารเคยมีน้ำ มีทะเลสาบ มีมหาสมุทรไม่ต่างจากโลก จนมันได้เกิดคำถามขึ้นมาว่าสำหรับบนโลกเนี่ย มีน้ำก็คือมีชีวิต แล้วดาวอังคารจะเคยมีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า เราจะมาพูดกันว่าถ้าดาวอังคารในอดีตอาจจะเคยมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตแบบโลกอยู่อาศัยได้ ถ้างั้นพวกเรามนุษย์หรือว่าโฮโมเซเปียน ลิงไร้หางขนน้อยตัวเล็กๆจากโลก จะสามารถเปลี่ยนให้ดาวสีแดงที่แห้งแล้งนี้ กลับมาเป็นดาวที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตแบบโลกได้อีกครั้งหรือไม่ และเรามีแนวคิดอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เรื่องการที่มนุษย์จะไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารแบบเป็นการถาวรมันก็แบ่งออกเป็นสองแบบหลักๆครับ แบบแรกก็คือไปสร้างที่อยู่อาศัยบนนั้น อาจจะเป็นโดมหรือเป็นโครงสร้างบางอย่าง ที่ทำให้สภาพแวดล้อมภายในเหมือนกับโลก และสามารถป้องกันอันตรายจากอนุภาคพลังงานสูงจากอวกาศ หรือว่าอันตรายอื่นๆที่มันอยู่ข้างนอกโดมได้ครับ แต่วิธีการนี้คือถ้าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเราก็ต้องสวมชุดอวกาศครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถอยู่บนดาวอังคารได้อย่างแท้จริงครับ และการไปอยู่อาศัยแบบที่สองก็คือการเปลี่ยนดาวอังคารทั้งดวงให้กลายเป็นแบบโลกไปเลยครับ หรือที่เรียกว่า Terraforming เราสามารถไปอยู่บนดาวอังคารได้โดยไม่ต้องสวมชุดอวกาศ หรือก็คืออยู่ได้เหมือนบนโลกเลยครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะแบบ Terraforming กันนะครับ กลับมาอีกครั้งกับผู้สนับสนุนของเราในคลิปวันนี้ครับ กับแว่น Optus Optus ที่ผมใส่อยู่นี้ก็คือรุ่น Zero ที่มาพร้อมกับเลนส์ Retinal X Amber สุดยอดแว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ หรือถ้าไม่ใช่เกมเมอร์แต่เป็นคนที่ต้องจ้องจอนานๆเหมือนผมก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แสงสีฟ้าคือคลื่นพลังงานสูงที่จะทำลายเซลล์เลนตา โดยเฉพาะจอตาหรือว่าเรตินา ถ้าเราจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆ อย่างจ้องจอทั้งวันวันละเป็นสิบชั่วโมงเหมือนที่ผมทำงานเนี่ย มันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับเราได้ครับ ทำให้ตาล้าตาแห้ง แล้วถ้าเราจ้องจอนานๆก่อนนอนก็อาจจะทำให้เรานอนหลับยากขึ้น ซึ่งผมก็เลือกใช้ Optus ที่มีเลนส์สี amber ครับ เลนส์สี amber นี้จะช่วยกรองอันตรายจากแสงสีฟ้าได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กรองแสงได้มากกว่าเลนส์กรองแสงใสปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่า โอเค แต่ถึงยังไงแล้วเลนส์สี amber เนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ ก็คือทำให้สีเพี้ยนได้นิดหน่อย ผมว่าถ้าคนที่ต้องทำงานด้านกราฟิกที่ต้องการสีที่ชัดเจน ผมก็จะแนะนำให้ใช้เลนส์รุ่นปกติดีกว่า แต่ถ้าไม่คิดอะไรก็ใช้เลนส์สี amber เนี่ยนะครับ เวลาทำงานทั่วไปพวก Excel Word หรือว่า AutoCAD ผมก็สวมแว่นตัวนี้แหละครับ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Optus แต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย เอส โอ เอ็น จี เอส เอ ไอ ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และมันก็จะเป็นการสนับสนุนช่องของเราไปในตัวด้วยนะครับ ย้อนไปเมื่อราวๆ สี่พัน ล้านปีก่อน ดาวอังคารกับโลกก็มีจุดกำเนิดที่ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ดาวเคราะห์ทั้งสอง จริงๆแล้วสามครับ เพราะว่ารวมดาวศุกร์ด้วย ก็มีวิวัฒนาการที่มาคล้ายๆกันครับ มีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่บนดาวเหมือนกัน และอาจจะมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายกับโลกยุคโบราณทั้งสามดวงเลยครับ แต่น่าเสียดายที่ดาวอังคารนั้นเล็กกว่าโลกอยู่พอสมควร โดยมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณครึ่งหนึ่งของโลกเท่านั้น แล้วด้วยขนาดที่เล็กกว่านี้เองก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้แกนกลางของดาวอังคารเย็นตัวลงเร็วมากๆ จนสนามแม่เหล็กหยุดทำงาน แล้วพอไม่มีสนามแม่เหล็ก อนุภาคพลังงานสูงก็เข้ามาทำลายชั้นบรรยากาศ ลมสุริยะก็พัดพาโมเลกุลของอากาศออกไป น้ำของดาวอังคารก็เลยหายไปด้วยครับ คาดว่าโมเลกุลของน้ำส่วนหนึ่งก็ถูกพัดออกสู่อวกาศ และน้ำอีกส่วนหนึ่งก็ซึมลงใต้ผิวดาว ไปจับตัวเป็นน้ำแข็งถาวรหรือที่เรียกว่าเพอร์มาฟรอสต์อยู่ใต้ผิวดาวอังคารนั่นแหละครับ ปัจจุบันดาวอังคารมีบรรยากาศที่เบาบางและมีความดันที่ต่ำมากๆ โดยมีแรงดันบรรยากาศเฉลี่ยเพียง หก มิลลิบาร์หรือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความดันบรรยากาศโลก แล้วบรรยากาศที่เบาบางนี้ส่วนใหญ่ก็ประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และความดันที่ต่ำแบบนี้ ถ้าเราไปอยู่บนดาวอังคารโดยไม่มีชุดอวกาศ ของเหลวในร่างกายเราจะเข้าสู่สภาวะเดือด กลายเป็นไอได้เลย ตามวิทยาศาสตร์ที่เราได้เรียนกันตอนม.ปลายครับ ถ้าความดันต่ำจุดเดือดก็จะต่ำตาม โดยจุดเดือดของน้ำบนดาวอังคารก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ แล้วพอพูดถึงอุณหภูมิ ดาวอังคารไม่มีชั้นบรรยากาศและก๊าซเรือนกระจกในระดับที่พอเหมาะที่จะสามารถคอยเก็บความร้อนและรักษาอุณหภูมิได้เหมือนโลก อุณหภูมิบนดาวอังคารก็เลยจะผันผวนมาก ตั้งแต่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จนไปถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส โดยมีค่าเฉลี่ยที่ประมาณลบหกสิบ องศาเซลเซียสครับ แล้วอย่างที่เรารู้นะครับว่าดาวอังคารไม่มีสนามแม่เหล็ก อนุภาคพลังงานสูงจากอวกาศก็จะตกกระทบผิวดาวตลอดเวลา ซึ่งมันก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งกับทุกสิ่งมีชีวิตในรูปแบบของโลกครับ ซึ่งการทำให้ดาวอังคารกลับมาอยู่อาศัยได้นั้น เราต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดให้ได้ก่อนครับ อย่างแรกที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลยก็คือ เราต้องไปสร้างชั้นบรรยากาศและเพิ่มอุณหภูมิของดาวอังคารขึ้นมาใหม่ ซึ่งวิธีที่โด่งดังที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือ แนวคิดของ ElonMusk ที่เสนอว่าให้จุดระเบิดอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์แบบฟิวชันอย่างต่อเนื่องเหนือชั้นบรรยากาศบริเวณขั้วดาว อย่างที่เรารู้ว่าที่ขั้วดาวเนี่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่จับตัวเป็นน้ำแข็งแห้งอยู่เป็นจำนวนมาก การจุดระเบิดนิวเคลียร์ที่เหนือผิวดาวอย่างต่อเนื่อง จะเป็นการสร้างดวงอาทิตย์เทียม ที่จะแผ่รังสีความร้อนเข้มข้นสูงลงไปยังน้ำแข็งขั้วดาว เร่งการระเหิดของ ซี โอ ทู ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดวงดาวและสร้างสภาวะเรือนกระจก เพื่อให้ดาวเคราะห์ค่อยๆอบอุ่นขึ้น รวมถึงสร้างความดันบรรยากาศ เพื่อให้น้ำสามารถอยู่ในสถานะของเหลวที่อุณหภูมิแบบโลกได้อีกหนึ่งแนวคิดที่ฟังดู hardcore น้อยกว่าการจุดระเบิดนิวเคลียร์ก็คือ การสร้างดาวเทียมรวมแสงจากดวงอาทิตย์เหมือนกับแว่นขยาย ที่จะรวมความร้อนจากดวงอาทิตย์ไปหลอมละลายน้ำแข็งขั้วดาวแทน ไม่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ครับ แต่งานวิจัยในปี สองพันสิบแปด ของ NASA ที่ใช้ข้อมูลจากยานสำรวจดาวอังคารอย่าง เอ็ม อาร์ โอ ก็พบว่า แนวคิดของอีลอนนั้นทำจริงไม่ได้ เพราะว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกกักเก็บไว้ที่ขั้วดาวและชั้นดินนั้นไม่เพียงพอครับ โดยประเมินว่าการหลอมละลายน้ำแข็งที่ขั้วดาวทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้ดาวอังคารมีแรงดันเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้น แนวคิดของ ElonMusk ก็เลยถูกปัดตกไปครับ แต่มันก็ไม่ได้มีแค่อีลอนที่คิดถึงเรื่องนี้ครับ มันได้มีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นที่พยายามคิดหาวิธีสร้างบรรยากาศบนดาวอังคารด้วยเหมือนกันครับ อย่างเช่นงานวิจัยนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ งานวิจัยนี้บอกว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าดาวอังคารเต็มไปด้วยธาตุอลูมิเนียมและก็เหล็ก เราสามารถใช้ธาตุทั้งสองนี้แทนคาร์บอนไดออกไซด์ได้เลยครับ โดยเราสามารถสร้างอนุภาคนาโนที่สร้างมาจากธาตุทั้งสองนี้ได้ โดยมันจะเป็นอนุภาคขนาดเล็ก รูปทรงเป็นแท่งยาวประมาณ เก้า ไมโครเมตร อนุภาคนาโนนี้ถูกออกแบบมาให้ลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานกว่าฝุ่นของดาวอังคารตามธรรมชาติมากถึง สิบ เท่า มันจะสามารถลอยขึ้นในชั้นบรรยากาศที่เบาบางของดาวอังคารได้ แล้วอนุภาคเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการกระเจิงแสงของแสงอาทิตย์ ไม่ให้มันเข้ามาที่ผิวดาวมากเกินไป และมันสามารถสกัดกั้นรังสีอินฟราเรดความร้อน ไม่ให้ออกจากดาวมากเกินไปได้เช่นกันครับ ซึ่งมันสามารถช่วยปรับอุณหภูมิของดาวอังคารให้อบอุ่นได้ คล้ายกับก๊าซเรือนกระจกเลยครับ และแนวคิดนี้ก็เป็นแนวคิดที่ได้รับความสนใจอยู่พอสมควรครับ มันก็มีงานวิจัยต่อยอดมากมาย อย่างเช่นงานวิจัยนี้ก็ได้เสนอว่า นอกจากธาตุอลูมิเนียมและก็เหล็กแล้ว เราสามารถใช้กราฟีนได้เช่นกัน เพราะกราฟีนสามารถดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี ที่คล้ายคลึงกับชั้นโอโซนของโลกได้ ซึ่งมันก็สามารถสร้างบรรยากาศที่ป้องกันรังสี ยู วี ได้ดีขึ้นอีกด้วยครับ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตแบบโลกไปอาศัยอยู่ที่พื้นผิวดาวอังคารได้นั่นเองครับ แต่แน่นอนว่าการจะสร้างอนุภาคนาโนปกคลุมดาวทั้งดวงเนี่ยไม่ง่ายเลยครับ บนโลกเราสามารถผลิตอนุภาคนี้ได้ เพราะว่าเรามีเครื่องมือที่พร้อมและก็ผลิตในจำนวนที่ไม่มากครับ แค่เพื่องานวิจัยในห้องทดลองเท่านั้น แต่การผลิตเพื่อให้ปกคลุมดาวทั้งดวงเนี่ย มันต้องมีเหมืองแร่แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ใหญ่ถึงขนาดนิคมอุตสาหกรรมเลยครับ ที่โรงงานอุตสาหกรรมนี้ต้องตั้งอยู่บนดาวอังคาร เราถึงจะทำได้ครับ โดยมีการประเมินไว้ว่ามันต้องมีเหมืองที่สามารถผลิตโลหะได้ประมาณ เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรต่อปี ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ ปี ถึงจะสามารถผลิตอนุภาคนาโนได้ตามแผน ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยครับ หรืออีกแนวคิดหนึ่งก็แนะนำให้ใช้ เพอร์ฟลูออโรคาร์บอน หรือว่า พี เอฟ ซี และคลอโรฟลูออโรคาร์บอน หรือว่า ซี เอฟ ซี เพื่อเริ่มต้นในการสร้างความร้อนให้กับดาวอังคาร โดยเจ้าสารสองตัวนี้ก็เป็นก๊าซเรือนกระจกเหมือนกัน แถมเก็บความร้อนได้ดีกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เสียอีกนะครับ คือเราไม่สามารถคิดว่าจะใช้สารอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าการขนส่งสสารจำนวนมหาศาลจากโลกมาที่ดาวอังคารนั้นมันยากมากๆ และใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงมาก แนวคิดส่วนใหญ่ก็เลยจะใช้สสารที่มีอยู่บนดาวอังคารนั่นแหละครับ โดยเราพบว่า ดาวอังคารมีสารประกอบฟลูออรีนอยู่ในปริมาณที่มาก เราสามารถเอาสารประกอบฟลูออรีนเนี่ยมาผลิตสร้าง พี เอฟ ซี และก็ ซี เอฟ ซี ได้ แต่นั้นก็แปลว่าเราก็ต้องสร้างโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่สำหรับผลิตก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้บนดาวอังคารอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะผลิตก๊าซเรือนกระจกด้วยธาตุอะไรก็ตาม สิ่งที่เหมือนกันก็คือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ระดับนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งมันต้องใช้พลังงานที่สูงมากๆ แล้วบนดาวอังคารไม่มีไฟฟ้า จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ไม่เพียงพอต่อเครื่องจักรหรือว่าการทำงานที่ต้องใช้พลังงานที่เยอะขนาดนี้ครับ รวมถึงดาวอังคารนั้นมีพายุฝุ่นปกคลุมท้องฟ้าบ่อยกว่าโลกมากๆ บางครั้งพายุฝุ่นพวกนี้สามารถบดบังแสงอาทิตย์ยาวนานหลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือนเลย พลังงานแสงอาทิตย์ก็เลยไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนักสำหรับงานแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยศึกษาเรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับว่าจะทำยังไงให้มีพลังงานเพียงพอบนดาวอังคาร อย่างเช่นที่ NASA ก็มีโครงการที่ชื่อว่า Kilo Power ที่เป็นการวิจัย prototype ของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิชชันสำหรับติดตั้งบนดาวอังคารโดยเฉพาะ ผมขอไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ แต่ขอสรุปสั้นๆเลยก็คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิชชันบนโลกกับดาวอังคารเนี่ยมันจะมีโครงสร้างและความปลอดภัยที่แตกต่างกัน ไม่สามารถเอาเตาปฏิกรณ์บนโลกไปใช้บนดาวอังคารได้ ดังนั้นมันจะต้องวิจัยและก็พัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์สำหรับดาวอังคารโดยเฉพาะอีกทีครับ ถ้าเราอยู่บนดาวอังคารในช่วงแรกๆเนี่ยไฟบ้านเราก็ต้องมาจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นั่นแหละครับ ไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากแนวคิดสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อผลิตก๊าซเรือนกระจกบนดาวอังคาร มันก็ยังมีแนวคิดอื่นๆที่ฟังดูไซไฟไม่แพ้กันครับ นั่นก็คือการใช้ดาวเทียมยิงความร้อนมันหลอมผิวดาวครับ แนวคิดนี้ก็คือจะสร้างดาวเทียมที่ติดตั้งเลเซอร์ที่ทรงพลัง เลเซอร์พลังงานสูงที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ครับ และเลเซอร์นี้จะยิงความร้อนความเข้มข้นสูงไปยังพื้นที่เป้าหมายบนดาวอังคาร อย่างเช่นที่น้ำแข็งขั้วดาวแล้วก็พื้นผิวดาวอังคาร เพื่อหลอมผิวดาวเพื่อสร้างคาร์บอนไดออกไซด์โดยเฉพาะครับ เพราะว่าดินดาวอังคารมีสารประกอบที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ฝังอยู่จำนวนมาก แต่ก็เหมือนเดิมครับ จากข้อมูลการสำรวจผิวดาวอังคาร แม้เราจะหลอมน้ำแข็งขั้วโลก รวมถึงหลอมผิวดาวอังคารทั้งหมด โดยมีการประเมินไว้ว่าต้องหลอมดินผิวดาวอังคารลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรทั่วทั้งดาว ถึงจะเข้าถึงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดที่เราสามารถเข้าถึงได้ครับ แต่ถึงแม้เราจะทำแบบนั้นแล้ว มันก็จะเพิ่มความดันบรรยากาศได้สูงสุดเพียงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความดันบรรยากาศบนโลกเท่านั้นครับ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการสร้างภาวะเรือนกระจกที่ยั่งยืน และข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือพลังงานครับ โดยมีการประเมินไว้ว่ามันต้องใช้เลเซอร์ที่สามารถสร้างความร้อนได้มากกว่า สามร้อย องศาเซลเซียส ถึงจะสามารถสลายแร่คาร์บอเนต และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้ครับ และมันต้องหลอมละลายดินและหินดาวอังคารให้ลึกมากกว่า หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งมันต้องใช้พลังงานที่สูงมาก ซึ่งในข้อมูลที่ผมเจอมาก็ประเมินไว้ว่าต้องมีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดรวมกันให้มีพื้นที่ประมาณ สิบเอ็ด เท่าของพื้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ถึงจะสามารถสร้างพลังงานขนาดนั้นได้ครับ ข้อมูลที่ผมไปค้นมาก็เลยบอกว่าการใช้ความร้อนเพื่อหลอมดินแล้วสกัดเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเพื่อปรับสภาพดาวอังคารทั้งดวงนั้นไม่สามารถทำได้จริงครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนื่องจากปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เข้าถึงได้เนี่ยไม่เพียงพอแถมยังต้องใช้พลังงานและทรัพยากรในระดับที่เกินกว่าขีดความสามารถของเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ครับแต่ถึงอย่างนั้นแล้วแม้คาร์บอนไดออกไซด์จะไม่เพียงพอสำหรับการสร้างก๊าซเรือนกระจกเพื่อรักษาอุณหภูมิของดวงดาวแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีทางเลือกอื่นนะครับอย่างเช่นอนุภาคนาโนแล้วก็ พี เอฟ ซี กับ ซี เอฟ ซี ที่สามารถมาช่วยเรื่องอุณหภูมิได้อย่างที่บอกไปแล้วครับ แต่ถึงแม้เราจะแก้ปัญหาเรื่องอุณหภูมิได้แต่ปัญหาถัดมาก็คือเรื่องความดันบรรยากาศครับเมื่อไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพียงพอเนี่ยความดันบรรยากาศก็จะน้อยเกินไปนักวิทยาศาสตร์ก็เลยเสนอแนวคิดว่าจะนำก๊าซจากนอกดาวเอาก๊าซอื่นมาเติมชั้นบรรยากาศให้มีความหนาแน่นในระดับที่เราต้องการครับโดยก๊าซที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือก๊าซที่ไม่มีพิษอย่างไนโตรเจนครับซึ่งมันก็เป็นก๊าซที่มีน้อยมากๆบนดาวอังคารแต่มันก็มีมากในแหล่งอื่นๆในระบบสุริยะครับอย่างเช่นที่ดาวหางและก็ที่ดาวเคราะห์น้อยซึ่งมันก็เต็มไปด้วยแอมโมเนียที่มีไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบรวมถึงยังมีน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วยครับถ้าเรามีวิธีเปลี่ยนวิถีวงโคจรของดวงดาวและดาวเคราะห์น้อยให้มาตกลงบนดาวอังคารได้สารต่างๆเหล่านี้ก็จะมาอยู่บนดาวอังคารและเมื่อสารประกอบแอมโมเนียเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมันก็จะสลายตัวอย่างรวดเร็วและก็กลายเป็นก๊าซไนโตรเจนและก็ก๊าซไฮโดรเจนครับมันสามารถมาเติมชั้นบรรยากาศของดาวอังคารโดยนักวิทยาศาสตร์ก็ประเมินไว้ว่าต้องใช้ดาวหางประมาณ หนึ่งหมื่น ดวงตกลงใส่ดาวอังคารถึงจะสามารถสร้างความดันบรรยากาศได้เทียบเท่าหนึ่งบาร์แบบบนโลกได้ครับ และแน่นอนว่าปัญหาก็คือเทคโนโลยีในปัจจุบันของเรายังไม่สามารถเบี่ยงเบนวงโคจรของดาวหางและดาวเคราะห์น้อยได้แม่นยำขนาดนั้นในปริมาณที่มากขนาดนั้นด้วยครับและสมมติว่าในอนาคตเราสามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้ทั้งหมดดาวอังคารมีความหนาแน่นเทียบเท่ากับโลกและมีปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เหมาะสมจะรักษาอุณหภูมิได้เหมือนโลกแต่ทั้งหมดนี้ก็จะหายไปภายในเวลาที่ไม่นานเพราะว่าดาวอังคารไม่มีสนามแม่เหล็กอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์จะทำลายชั้นบรรยากาศที่เราเหนื่อยยากในการสร้างขึ้นมาอยู่ดีครับสิ่งถัดมาที่เราต้องทำก็คือการสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาครับมันได้มีงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากมหาวิทยาลัยพรินสตันสหรัฐอเมริกาที่ได้เสนอการสร้างสนามแม่เหล็กเทียมขนาดใหญ่แล้วเอาไปวางที่จุดลากรานหนึ่งหรือว่า แอล วัน สนามแม่เหล็กเทียมนี้จะทำตัวเหมือนเป็นโล่สนามแม่เหล็กที่จะทำหน้าที่เบี่ยงเบนอนุภาคประจุไฟฟ้าที่มากับลมสุริยะไม่ให้เข้าสู่ดาวอังคารครับมันจะสามารถปกป้องชั้นบรรยากาศของดาวอังคารไว้ได้ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เหมือนกับทุกแนวคิดที่เราได้พูดมานะครับการสร้างโล่สนามแม่เหล็กนี้มันก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่ามันต้องสร้างสนามแม่เหล็กกำลังสูงมากๆแล้วเทคโนโลยีปัจจุบันเรายังไม่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กที่มีกำลังสูงขนาดนั้นได้และถึงแม้จะสร้างได้ด้วยขนาดที่ใหญ่มากๆของมันเนี่ยเรายังไม่มีเทคโนโลยีที่จะพาวัตถุที่ใหญ่และหนักขนาดนี้ออกจากโลกได้ครับดังนั้นเราอาจจะต้องค่อยๆนำออกไปทีละชิ้นแล้วไปประกอบร่างมันในอวกาศซึ่งก็ไม่ง่ายเลยครับที่จะสร้างโล่ที่ปกป้องดวงดาวได้ทั้งดวงแบบนี้ครับ และสมมุติว่าเราผ่านปัญหาทั้งหมดมาได้ ตอนนี้เรามีชั้นบรรยากาศ มีปรากฏการณ์เรือนกระจก และมีสนามแม่เหล็กที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องการก็คือออกซิเจนครับ โดยเฉพาะการผลิตออกซิเจนจากของที่มีอยู่บนดาวอังคาร ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีเทคโนโลยีที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถทำได้ครับ มันเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า MOXIE ที่ติดตั้งอยู่บนยานสำรวจ Perseverance ของ NASA ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงทำงานอยู่บนดาวอังคาร มันเป็นเครื่องมือที่จะดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ที่แม้จะเบาบางมาก แต่มันก็มีสัดส่วนคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และออกซิเจน ส่วนวิธีที่จะทำยังไงนั้นผมขอไม่ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ประเด็นที่เราสนใจก็คือเจ้า MOXIE นี้ถือว่าเป็นการทดลองที่ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายของ NASA ครับ โดยมันสามารถผลิตออกซิเจนได้สูงสุด สิบสอง กรัมต่อชั่วโมง ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ NASA คาดไว้มากถึง สอง เท่าครับ โดยเป้าหมายต่อไปก็คือการสร้าง MOXIE ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นที่สามารถสร้างออกซิเจนได้ถึง สองถึงสาม กิโลกรัมต่อชั่วโมง ซึ่งเลขนี้มีความสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถสร้างออกซิเจนได้มากเพียงพอในเวลาที่ไม่นานเกินไปสำหรับการเติมออกซิเจนในยานอวกาศ เพื่อใช้ในการเดินทางจากดาวอังคารกลับมายังโลกได้ นอกจากเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็ยังมีแนวคิดที่จะสร้างออกซิเจน โดยการใช้สิ่งมีชีวิตจากโลกครับ โดยเฉพาะจุลินทรีย์ ซึ่งจะทำให้เรามีระบบหมุนเวียนออกซิเจนบนดาวอังคาร และแน่นอนว่าตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดก็คงหนีไม่พ้น จุลินทรีย์ที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงอย่างเช่นไซยาโนแบคทีเรีย และก็สาหร่ายครับ พวกมันเป็นเครื่องมือชีวภาพที่มีประสิทธิภาพในการแปลงคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ให้กลายเป็นออกซิเจน ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือพืชอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไข่น้ำหรือว่าผำครับ ที่เป็นพืชดอกขนาดเล็ก ที่มหาวิทยาลัยมหิดลกำลังศึกษาเรื่องการปลูกพืชชนิดนี้ในอวกาศอยู่ครับ ซึ่งมันสามารถผลิตออกซิเจนผ่านการสังเคราะห์ด้วยแสงเหมือนพืชชนิดอื่น แต่ที่น่าสนใจมากกว่าก็คือ มันสามารถใช้เป็นอาหารได้ด้วยครับ ไข่น้ำเป็นหนึ่งในพืชดอกที่มีการเจริญเติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยมันสามารถเพิ่มจำนวนชีวมวลได้มากถึง สอง เท่าในเวลาที่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง และมันก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วน ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันและใยอาหาร โดยโปรตีนก็มีสัดส่วนที่สูงมากๆครับ หรือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหก จนถึง สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักแห้ง ซึ่งโปรตีนนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อของนักบินอวกาศ ในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำครับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดล ก็ได้ศึกษาปฏิกิริยาของไข่น้ำภายใต้สภาวะแรงโน้มถ่วงสูงถึง ยี่สิบ จี โดยใช้เครื่องหมุนเวียนขนาดใหญ่จากองค์การอวกาศยุโรป การทดสอบนี้คือจำลองแรงที่สูงกว่าแรง G ที่นักบินอวกาศต้องเผชิญระหว่างการปล่อยยาน และพบว่าไข่น้ำไม่ได้รับความเสียหายทางกายภาพหรือมีเซลล์แตกเลยครับ มันยังสามารถรักษาความสมบูรณ์ของโครงสร้างเซลล์ไว้ได้ ซึ่งบ่งชี้ว่าไข่น้ำสามารถทนต่อแรงเค้นขณะปล่อยจรวดได้ดีครับ รวมถึงยังทดสอบไข่น้ำในสภาวะความโน้มถ่วงต่ำ หรือว่าไมโครกราวิตี้ และพบว่าการเจริญเติบโตของไข่น้ำแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยในสภาวะความโน้มถ่วงต่ำครับ นั่นก็หมายความว่าไข่น้ำอาจจะเป็นพืชที่เหมาะสมทั้งในการผลิตออกซิเจนและเป็นอาหารสำหรับภารกิจอวกาศต่างๆ ทั้งการเดินทางในอวกาศ ปลูกบนสถานีอวกาศ หรือแม้แต่ในอาณานิคมต่างดาวอย่างเช่นดาวอังคารครับ ซึ่งเหล่าพืชที่พูดมานี้ก็เป็นพืชที่เป็นแคนดิเดตที่อาจจะกลายเป็นพืชที่ใช้ในช่วงแรกๆสำหรับการปรับปรุงสภาพบรรยากาศของดาวอังคาร เมื่อสภาพแวดล้อมเริ่มเสถียรระดับหนึ่ง บรรยากาศและออกซิเจนเริ่มมีเพียงพอ พืชและสัตว์ชนิดอื่นก็จะเริ่มตามเข้าไปครับ จริงๆแล้วดินบนดาวอังคารนั้นมันมีพิษสำหรับพืช และไม่มีอาหารสำหรับการปลูกพืชเลยครับ เริ่มแรกก็คงต้องใช้การเพาะปลูกแบบไร้ดินหรือว่าระบบปิด ที่เราสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้อย่างแม่นยำ แล้วในเวลาเดียวกันนั้นก็อาจจะทำการบำบัดดินดาวอังคารให้กลายเป็นดินที่เพาะปลูกได้พร้อมๆกันครับ ทั้งการเปลี่ยนสารพิษในดินให้กลายเป็นธาตุอื่นที่ไม่เป็นอันตราย อาจจะใช้เทคโนโลยีของมนุษย์หรือว่าแบคทีเรียบางชนิด รวมถึงการเพิ่มสารอาหารในดิน อาจจะคล้ายการใส่ปุ๋ย แต่เป็นการทำทั้งดวงดาวครับ ค่อยๆทำทีละโซนทีละโซนไปเรื่อยๆ จนครบทั่วทั้งดวงดาว และผมก็ไปเจองานวิจัยหนึ่งครับ เขาได้ทดลองจำลองสภาพดินดาวอังคาร แล้วลองปลูกพืชดู และพบว่าพวกข้าวสาลีและมะเขือเทศบางชนิด สามารถออกดอกออกเมล็ดได้บนดินจำลองดาวอังคาร ซึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นพืชชุดแรกๆ ที่เราจะเอาไปปลูกบนนั้นครับ หรืออีกวิธีหนึ่งตามที่งานวิจัยนี้เสนอมาครับ คือเราจะไปตัดต่อพันธุกรรมพืชบางชนิด ด้วยเทคนิค คริสเปอร์ แคส ไนน์ ให้มันทนทานต่อรังสีจากดวงอาทิตย์ ความเค็มและสารพิษในดิน แล้วเอาพืชตัดต่อพันธุกรรมนี้ไปปลูกบนดาวอังคารเลยครับ เพื่อให้มันผลิตออกซิเจน และปรับปรุงคุณภาพดินไปพร้อมๆกัน หรือถ้าไม่ใช้พืช เราก็ใช้จุลินทรีย์บางชนิดแทนได้ครับ เรารู้ว่าดินดาวอังคารนั้นมีพิษ โดยเฉพาะสารพิษเปอร์คลอเรต แล้วจุลินทรีย์ที่ชื่อยาวๆนี้ ก็สามารถเปลี่ยนสารเปอร์คลอเรตให้กลายเป็นคลอไรด์และออกซิเจน จากการหายใจของมัน เราสามารถตัดแต่งพันธุกรรมของจุลินทรีย์เหล่านี้ ให้สามารถไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารได้ แล้วเปลี่ยนสารพิษในดินให้กลายเป็นออกซิเจนได้ด้วยครับ เรื่องราวที่เล่ามานี้ก็เป็นแนวคิดงานวิจัยส่วนหนึ่งที่ผมก็ไปรวบรวมมาว่า เราจะเปลี่ยนดาวอังคารให้เราอยู่ได้เนี่ย เราจะทำยังไง ซึ่งการจะทำภารกิจเหล่านี้ให้สำเร็จเนี่ย ต่อให้เรามีเทคโนโลยีที่พร้อมทุกอย่าง ก็คงต้องใช้เวลาหลายปีครับ อาจจะเป็นหลักหลายร้อยปี กว่ามันจะสำเร็จได้ คาดว่ามันน่าจะเป็นโครงการที่ใช้เวลาเกินหนึ่งชั่วอายุคนแน่ๆครับ แล้วด้วยความรู้และวิธีการที่เรามีในปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าคนที่ริเริ่มโครงการนี้เนี่ย ไม่น่าจะได้เห็นวันที่โครงการนี้สำเร็จครับ เพราะว่าอายุยืนไม่ถึง แต่ทั้งนี้ครับ ถึงแม้เราจะทำทุกอย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้สำเร็จทั้งหมดได้ อีกปัญหาหนึ่งที่เราจัดการไม่ได้เลยก็คือ สภาวะแรงโน้มถ่วงที่ต่ำครับ ที่ดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของแรงโน้มถ่วงบนโลกเท่านั้น ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์ในระยะยาวได้ ถ้ามนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดบนโลก ไปอยู่ในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำแบบนี้นานเกินไป พวกเราจะสูญเสียมวลกระดูกและก็มวลกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะสมรรถภาพของกล้ามเนื้อหัวใจและปอด มันจะเสียหายแล้วก็แย่ลงในระยะยาวครับ และมันก็จะมีผลข้างเคียงต่างๆ ตามมาอีกมากมาย แล้วแนวคิดที่เป็นไปได้ที่สุดในตอนนี้ที่เทคโนโลยีเราจะพอมีก็คือ การสร้างแรงโน้มถ่วงเทียม โดยการสร้างที่อยู่อาศัยแบบวงล้อหมุน ให้แรงหนีศูนย์กลางทำหน้าที่เป็นแรงโน้มถ่วงเทียม โดยงานวิจัยในปี สองพันสิบห้า นี้ ก็ได้มีการทดลองกับนักบินอวกาศในสถานี ไอ เอส เอส และพบว่าการใช้เครื่องหมุนเหวี่ยงเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เช่น ยี่สิบ นาทีทุกวัน หรือว่าวันเว้นวัน ก็สามารถชะลอการเสื่อมถอยของระบบหลอดเลือดและหัวใจได้นะครับ รวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็ช่วยลดการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อและการสูญเสียมวลกระดูกได้ด้วยครับ แต่ทั้งนี้ก็มีงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่บอกว่า แม้เราจะออกกำลังกายอย่างหนักและก็บ่อยเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันแค่ชะลอเวลาเท่านั้น ในระยะยาวแล้ว นักบินอวกาศหรือว่าคนที่อาศัยอยู่บนนิคมดาวอังคาร ก็จะเจอกับปัญหาสุขภาพอยู่ดีครับ ถ้าเราไม่มีแรงโน้มถ่วงเทียมครับ ซึ่งนี่ก็แปลว่ายังไงแล้ว เมืองบนดาวอังคารก็ต้องหาวิธีสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมให้ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งครับ ซึ่งด้วยความรู้ปัจจุบันที่เรามีก็คงเป็นเมืองแบบวงล้อหมุนนั่นแหละครับ การเปลี่ยนดาวอังคารให้กลายเป็นบ้านหลังที่สองของมนุษย์เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นอะไรที่ไซไฟไปสักหน่อยนะครับสำหรับมุมมองของพวกเราณเวลาที่อัดคลิปนี้ ซึ่งเทคโนโลยีและก็วิศวกรรมหลายอย่างในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่ไม่สามารถแก้ปัญหาและไม่สามารถทำได้ครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรอีกหลายคนทั่วโลกที่ไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้ครับ ถ้าเราค้นอินเทอร์เน็ตเราจะเห็นงานวิจัยการทดลองมากมายที่พยายามท้าทายปัญหานี้ พยายามหาทางให้มนุษย์ไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารให้ได้ครับ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับ ถ้านับเฉพาะเรื่องของมนุษย์ไปเหยียบเท้าบนดาวอังคารเนี่ยอาจจะได้เห็นในช่วงอายุของผมครับ แต่ไปอาศัยอยู่นี้ผมว่าเป็นอนาคตอันไกล อาจจะเป็นหลักร้อยปี ผมอาจจะไม่ทันเห็นมันแน่ๆครับ ถ้าใกล้เคียงที่สุดผมว่าอาจจะได้เห็นอาณานิคมบนดวงจันทร์แบบสถานีวิจัยเล็กๆที่มนุษย์ไปอยู่ได้ มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ผมแก่ตอนที่ผมอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ก็ได้ ถ้าผมอยู่ถึงนะครับ แปดสิบเก้าสิบ ก็ผมว่ามันก็แก่ไปเหมือนกัน และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารให้มนุษย์อาศัยอยู่ได้ หรือว่า Terraforming Mars ที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ช่วยเช็คดูหน่อยว่า ได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้แล้วหรือยัง ถ้ายังอย่าลืมกดด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานต่อไปนะครับ แล้วช่วงนี้อัลกอริทึมของ YouTube โหดมากครับ ถ้าไม่กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือแม้แต่ search ชื่อเราใน YouTube บ่อยๆเนี่ย เราจะหายไปจากฟีดของเพื่อนๆเลยครับ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับ โดยยอดสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟค่าเครื่องมือหรือว่าค่าตัวของทีมงานคนช่างสงสัยทั้งหมดเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปครับ เหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ